วันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8.00 น. ถึง 16.00 น. สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานจัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP 4 ภาค คอนเฟอเรนซ์ครั้งที่ 2 ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด มีนางสาวณัฐกาญจน์ สิงคะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาระบบมาตรฐานแรงงานกล่าวรายงานการอบรม วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP เผยแพร่ประชาสัมพันธ์แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการพัฒนาแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ในสถานประกอบกิจการ วันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน มอบหมายให้ผู้ประเมินมาตรฐานแรงงานไทย กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน ดำเนินการประเมินเพื่อการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท 8001:2563 ระดับพื้นฐาน ณ บริษัทเทเซอร์โปรดักต์ จำกัด จังหวัดชลบุรี ประเภทกิจการผลิตหมอนและที่นอนยางพารา วัตถุประสงค์ที่ขอการรับรองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคู่ค้าและพนักงาน วันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน มอบหมายให้ผู้ประเมินมาตรฐานแรงงานไทย กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน ดำเนินการประเมินเพื่อการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท 8001:2563 ระดับพื้นฐาน ณ บริษัทเมลโคโลจิสติกส์ประเทศไทย จำกัด จังหวัดชลบุรี ประเภทกิจการโลจิสติกส์ เป็นศูนย์การกระจายสินค้าระหว่างประเทศและในประเทศ วันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานศึกษา วิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการให้สัตยาบันอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 87 ว่าด้วยเสรีภาพในการคุ้มครองสิทธิในการรวมตัว คริสตศักราช 1948 ครั้งที่ 1/2567 วันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน มอบหมายให้ผู้ประเมินมาตรฐานแรงงานไทย กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน ดำเนินการประเมินเพื่อการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท 2563 ระดับพื้นฐาน ณ บริษัทแซฟฟรอนแลบอราทอรี่ จำกัด จังหวัดชลบุรี ประเภทกิจการเป็นธุรกิจรับจ้างผลิตและแบ่งบรรจุเครื่องสำอางเกี่ยวกับผิวพรรณและเส้นผม และผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก วันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8.00 น. ผู้แทนสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เข้าร่วมงานในโครงการกระทรวงแรงงาน ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยให้สะอาดปราศจากการทุจริต Zero Tolerance and Clean Thailand ณ ห้องประชุมกระทรวงแรงงานชั้น 5 อาคารกระทรวงแรงงาน และระบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะให้บุคลากร มีแนวทางในการปฏิบัติราชการโดยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล นางโสภา เกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เข้าร่วมต้อนรับประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นประจำกรุงเทพ The Japan External Trade Organization Bangkok JETRO Bangkok และคณะผู้บริหาร เนื่องในโอกาสเข้าพบเพื่อเยี่ยมคารวะ และหารือข้อราชการด้านแรงงานกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะ วันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9.00 น. นางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานปรับปรุงแก้ไขระเบียบกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการเป็นหน่วยรับรองหน่วยตรวจการประเมิน และการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย พุทธศักราช 2559 ครั้งที่ 1/2567 อธิบดีมอบหมายให้นางสาวธาริณี ลิ้มจุฬารัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศ สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นผู้แทนกระทรวงแรงงานเข้าร่วมการสัมมนาไตรภาคีระดับสูง ในระดับภูมิภาคเกี่ยวกับแรงงานสัมพันธ์ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในหัวข้อ Social Dialogue on Job and Social Protection for Just Transition วันพฤหัสบดีที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8.00 น. ถึง 16.00 น. กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ร่วมกับบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน จัดอบรมหลักสูตรแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรในประเทศไทยรุ่นที่ 2 ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องฝึกอบรมทรัพยากรแรงงานชั้น 13 โดยอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางโสภา เกียรตินิรชา เป็นประธานในพิธีการเปิดอบรม มีนางสาวสุนิสาผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานกล่าวรายงาน การอบรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้แรงงานที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรในประเทศไทย และสามารถนำไปใช้ในแนวทางในการปรับปรุงสภาพการจ้าง และสภาพการทำงานให้สอดคล้องตามกฎหมาย ไม่ให้มีการละเมิดสิทธิแรงงาน ไม่มีการใช้แรงงานเด็ก วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ดำเนินการโครงการพัฒนาทรัพยากรแรงงาน หลักสูตรการเลิกจ้างและการลาออกที่ถูกต้องตามกฎหมายแรงงาน ด้วยระบบ conference ณ ห้องฝึกอบรมทรัพยากรแรงงานชั้น 13 สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน โดยนางสาวสุนิสาผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการอบรม และมีนางนิภาตั้งทรงจิตรากุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรแรงงานเป็นผู้กล่าวรายงาน
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน